วันนี้มาดูปลาร้าป้าหวาดเอาเอา
เอาเอาห้าโลไหม
ไป
อันนี้โลหกสิบนี้โลเก้าสิบค่ะ
ดีไหมพี่มาดูสิ
ทำไมมัน นี่แหละปลาจอมนี่แหละสีดำ
ปลาจอมสีดำวันนั้นกุ้งจอม
อันนั้นกุ้งจอมอันนี้เป็นปลา
ปลาจอม
จอมใช่ไหม
ใช่
เอาเอาแต่น้ำน่ะ
เอาแต่น้ำ
แล้วเอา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 
นั่นแหละไปทำปลาร้าด้วยเออไปทำน้ำพริกด้วย
เอาไปทำเอาไปทำน้ำพริกด้วย ดูน้ำปลาร้าหน่อย อันนี้น้ำปลาร้าป้าหวาดสาวสวยขายจ้า อันนี้ปลากระดีใช่ไหม
ใช่ค่ะปลากระดี
ปลาปลากระดี อันนี้ปลาจ่อม ปลาจ่อมเมืองบุรีรัมย์อันนี้จ่อมกุ้งเมืองบุรีรัมย์ จะเป็นลักษณะนี้โอ้หอมแท้ หอมปลาร้า กำลังตักปลาร้า
เอาห้าหรือเอาสองคะ
เอาสองอันนี้
เอาเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หืมสองมันจะพอนี่ตำส้มตำ เอามาให้ด้วยใช่ไหม
เออ
อะไรด้วยค่ะ
อันนี้ครึ่ง อันนี้มันอร่อยไหมคุณเขงที่ว่า
มันส่วนมากคนในเมืองเขาจะกินกลิ่นมันไม่แรงค่ะปลากระดี ต้องเป็นปลารวมขายดีสุด
เอา กินมะม่วง อันนี้อีกโลนึงก็ได้ค่ะ
ได้
คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและสวัสดีจ้า